สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมานำเสนอ วิธีการขจัดคราบนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆจะมองเห็นไหม เนี่ยล้างรถแล้วมันจะเป็นคราบแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีคราบที่ตกค้างอยู่ รถเราสีขาวนะฮะ แต่ว่า มันจะมีคราบเหลืองๆที่ติดอยู่ รถผมเนี่ยวิ่งอาหารทะเลนะครับ แล้วมันก็ล้างไม่ค่อยออก ส่วนมากมันก็จะเป็นคราบๆให้เห็น ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ ลอง แนะนำวิธีนะฮะ วิธีที่จะล้างคราบพวกนี้ให้มันออก ก่อนอื่นนะฮะ ฉีดน้ำให้ทั่วก่อนเลย ใช้สายยางฉีดน้ำ ฉีดให้ทั่วให้เปียกให้หมด พอมันเปียกหมดแล้วนะครับ ใช้ น้ำยาขจัดคราบ ห้องน้ำก็ได้นะฮะ ฉีดเข้าไป ฉีดให้มันทั่วๆครับ ฉีดให้ทั่วๆเลย แล้วทิ้งไว้สักครู่นะฮะ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ เดี๋ยว คราบพวกนี้ก็จะหายไปครับ มันจะโดน น้ำยาขจัดคราบกัด แต่เราอย่าทิ้งไว้นานนะครับ ทิ้งไว้แป๊บเดียวพอ แล้วเราก็ฉีดออก ด้วยน้ำสะอาด ฉีดออกด้วยน้ำสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ยังเหลือคราบอยู่หน่อยๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ ใช้ แชมพูนะครับ แล้วก็ถูต่ออีกนิดนึง แชมพูถูไปอีกนิดนึงนะฮะ ทีนี้จะหายหมดเลยครับคราบ สิ่งที่เป็นคราบตกค้าง มันจะหายวับ รถเราจะขาวจั๊วะเหมือนเดิม อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ทิ้งไว้นานไม่ได้ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะสีลอก จะกัดสีได้ ถ้าเราไม่ทิ้งไว้นานนะครับ มันก็จะ ขจัดแค่คราบที่มันเป็นคราบ ตกค้าง โอเค เราลองมาดูกัน ว่ามันจะหายหมดไหม เรียบร้อยครับ ขาวจั๊วะ เห็นไหมครับ ไร้คราบเลย เห็นไหมฮะ หายหมดเลย อ่ะ เหลือตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะฮะ ยังเป็นคราบๆอยู่ เรายังเหลืออีกนิดนึง เราก็ฉีดเข้าไป ตรงไหนที่เป็นคราบๆก็ฉีดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้มันกัดแป๊บนึง นี่เห็นไหมฮะ ขาวจั๊วะเลย ไม่มีที่คราบติดอยู่เลยนะฮะ หลงเหลืออยู่เลย หายหมดเลย อ่ะ เราฉีดทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ฉีดน้ำออกก่อน ล้างน้ำ ถ้าเราใส่ถุงมือนะฮะ เราก็สามารถ เอา แชมพูขัดไปได้เลย แต่ว่า มันจะเหลือคราบตกค้างของน้ำยา เดี๋ยวมันจะกัดมือครับ ก็เลยต้องฉีดน้ำทิ้งก่อน นะฮะ ดูสิครับ หาย คราบหายไปแล้วครับ นี่ เรามาดูกัน เห็นไหมครับ คราบหายไปเรียบร้อยแล้ว ขาวจั๊วะ ไม่มีคราบหลงเหลืออยู่เลย เห็นไหมฮะ ขาวจั๊วะเลย เยี่ยมมากครับนะ วิธีนี้ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับ ก็เป็นน้ำยากระจัดคราบธรรมดาธรรมดานี้แหละครับ ที่ล้างห้องน้ำ สามารถเอามาฉีดรถได้ แต่อย่าฉีดไว้นานนะครับ ที่สำคัญ มันจะล้างกระจัดคราบได้หายหมดเลยครับ โอเค ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ